หนูชื่ออะไรครับ
มิกกี้
มิกกี้ อยู่ชั้นไหนครับ
อนุบาลสอง
โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียน โรงเรียน
อ่ะ
โรงเรียน
อ่ะ อ่ะอ่ะ โรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนนนทไทย
โรงเรียนนนทไทย โตขึ้นจะเป็นอะไรครับ
จะเป็นนักเลง
อยากเป็นนักเลง <laughs> จริงๆอะนะอยากเป็นนักเลง เอาเอากินเข้าไป นักเลงเขาต้องทำแบบไหนลูก
ถือกระบอง
มีกระบอก แล้วเอาไปตีใครอะกระบองอะถือไว้ทำไม
ถือไปตีเก้า
ตีไปที่เก้า <laughs> โอ้ยโตไปอยากเป็นนักเลง <laughs> ตีเก้า
โป๊กโป๊กเลย
โป๊กโป๊กเลย โอเคโอเคโอเค โอ้นี่ค่ะ โตไปจะเป็นนักเลง